นะครับสวัสดีฮะตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์วีพามาดูพระนะครับเป็นพระสมเด็จนะฮะ สมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ ดูนะฮะ ดู ความเก่านะครับ ซูมขึ้นมาให้ดูได้เลยนะฮะ นะฮะ แม้แต่แขนเนี่ยยังนี่นะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบ นะฮะ ครับ อันนี้ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ เกศ ตัวนี้เกศทะลุซุ้มกัน สวยงามครับ แล้วก็นี่ครับอันนี้ โอ้โหดูองค์นี้นะฮะยิ่งดูยิ่งซึ้งเลยนะครับ ดูนะฮะ ธรรมชาติมากครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะฮะ อันนี้ให้ชมนะฮะให้ชม ด้านหลังนะฮะ ครับ ธรรมชาติมากเลยฮะ ครับ แขนใหญ่ แขนใหญ่ขอบใหญ่เดี๋ยวจะเป็นของพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะฮะ นี่ก็ มาเป็นอีก ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะ นะครับด้านหลังก็จะเป็น เป็นตานะครับ ของรัชกาลที่4นะฮะ ของสมเด็จรัชกาลที่4ปั๊มไม่อยู่นะฮะ มีกระไหล มีผงสบายทองนะฮะเนี่ยฮะตรงหัวข้อมือเนี่ย สวยครับสวยฮะ ดูเผินๆนะเหมือนพระสร้างใหม่นะฮะแต่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ก็อีกองค์นะครับนี่ อันนี้ เป็นฐานแซมนะฮะฐานแซม โอ้โห นะครับ ฐานแซมเนื้อมวลสารนะครับดูนะฮะ สวยฮะ ไม่มีคำบรรยายนะครับ ปกติผมก็จะดูแต่สมเด็จนะฮะ อันนี้ติดมือมาอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็น ชาแสงของหลวงปู่เผือกนะครับ นะ สวยมากนะครับ ไม่เคยเห็นในพิมพ์ใหญ่นะฮะ เคยเห็นแต่พิมพ์เล็กๆ เนื้อเนี่ยเหมือนเนื้อ สมเด็จเกศชโยเลยนะฮะ เนื้อพระเนี่ย เหมือนเนื้อสมเด็จวัดระฆัง สวยมากนะครับ พิมพ์นี้ใหญ่นะฮะ นะครับ พระเดิมๆนะครับ พระยังไม่ได้ใช้เหมือนออกจาก กุออกจากอะไรมาวนคนเฒ่าคนแก่เก็บไว้สมัยนู้นนะฮะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้กรอบอะไรยังอยู่ทรงเดิมๆฮะ ก็ ให้ชมแค่นี้ฮะ ครับ ครับ